สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชุดอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์ให้แก่โรงพยาบาลประจำจังหวัดในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเพื่อให้แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ใช้ปฏิบัติงานในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 วันนี้ณอาคารหนึ่งตึกสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในพิธีรับมอบชุด PAPR พระราชทานเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งพระราชทานแก่โรงพยาบาลประจำจังหวัดในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข 76 จังหวัด จังหวัดละ 6 ชุด รวมจำนวน 456 ชุดเพื่อให้แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ใช้ปฏิบัติงานในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 อย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สำหรับชุด PAPR พระราชทานนั้นเป็นชุดอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์ Powered Air Purifying Respirator รุ่น Easy Clean จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการป้องกันบุคลากรทางการแพทย์ขณะทำการรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 หรือแพทย์ที่ต้องทำการผ่าตัดระบบทางเดินหายใจให้กับผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูงที่ต้องสัมผัสผู้ป่วยเป็นเวลานาน อุปกรณ์ใน1ชุดประกอบด้วยชุดคลุมศีรษะ ใบหน้าและลำคอ ชุดพัดลมกรองอากาศพร้อมท่อส่งอากาศและตลับกรองที่สามารถป้องกันเชื้อโรคขณะปฏิบัติงานและตรวจรักษาผู้ป่วยเพื่อป้องกันอันตรายจากเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายโดยผ่านระบบทางเดินหายใจและการสัมผัสโดยตรงไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังน้ำหนักเบาสามารถป้องกันร่างกายจากการสัมผัสกับเลือดหรือของเหลวที่ปนเปื้อนเชื้อโรคสารเคมีและไอระเหยที่เป็นอันตรายและสามารถทำความสะอาดนำกลับมาใช้ได้ใหม่